ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูน้ำตกเนื้อครับพี่น้องมื้อนี้น้ำตกเนื้อเฮ็ดมันฮ้อนเลยพี่น้องเป็นน้ำตกเป็นเนื้อติดมันแน่เป็นเนื้อริ้วแน่นะครับเนาะ เป็นน้ำตกเนื้องัวบ้านเฮาครับผมแล้วก็มื้อนี้ได้เป็นกล้องข้าวน้อยครับผมหนึ่งมันฮ้อนๆคือเก่าครับผมมาพี่น้อง <laughs> บ่หลายอย่างครับผมมาแซ่บๆกันครับคำแรกแขกมาครับผม มาพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนดีๆครับหนึ่งมันฮ้อนอ่อนเลยครับ น้ำตกเนื้อนะครับ แซ่บพี่น้องบ่ได้กินโดนหรอก แซ่บครับ เป็นเนื้อติดมันกับเนื้อริ้วนะครับเป็นเนื้อริ้วฝาข้างครับ ของวัว พลอยๆพี่น้อง แซ่บครับ ไอ้ เผ็ดใส่หอมแขกพี่น้องนี่หอมแขกใส่น้ำ หอมกลิ่นบักนาวหน่อยนะครับเนาะ ขึ้นฝนตกบ่อย่างแห้งบ่ขึ้น ตอนนี้ก็ครึ้มอยู่ <laughs> หอมมากเลยครับ อย่างพวกมังๆนะครับ เอาไปหั่นมาเนี่ย ทำน้ำตก แซ่บครับ เข้ากันกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับเนาะ พี่น้อง กระเทียมครับ บรรยากาศในสวนเรานะครับเนาะ มื้อนี้ ข้าวคั่ว คั่วตัวอย่างดีครับ มื้อนี้บ่มีแดดเลยครับพี่น้อง ครึ้มเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้ ตาซื้อมะกอกเลยครับ <laughs> เผ็ดนะครับเนาะ อันนี้ก็น้ำตกก็ใส่บักพริกหลายเติบอยู่ แซ่บๆครับ หอมอย่างดีอย่างเตาถ่านนะครับเนาะ หอมแซ่บครับพี่น้อง หอมอย่างดี แซ่บหลายจนปากบ่ออก <laughs> นะครับเนาะนะพี่น้อง ตัวหอมบักนาวหน่อยอย่างแห้งครับ ใส่บักนาวหน่อยนะครับเนาะ หอมหอมบวกกับข้าวคั่ว บวกใส่กันครับผม ให้หอมตื้มกันไปเรื่อย แซ่บครับ ลงตัวมากๆ เลยครับ ฮ้อนโอพี่น้อง ขนาดบ่มีแดดเด้อ ครับผม คลิปนี้ก็ได้ขอไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมเพื่อเป็นแรงใจ ให้โยพาแซ่บไปทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินบ่ม่ำเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผม ขอบคุณที่ให้เกียรติที่ติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ